สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องฟังไทยสบายดีพี่น้องฟังลาวพี่น้องเอ้ยบอลลังกําลังจากแบบว่าเลิกงานกินเข้ากินหนํำแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วทุกคนห้าทุ่มสิครึ่งแล้วทุกคนห้าทุ่มครึ่งแล้วครับผมนีม่พี่น้องบรรยากาศอยู่ในประเทศไทยช่วงประมาณห้าทุ่มครึง่งพี่น้องเอ,อย้ยเบนะืๆๆ fool, ๆ polling, องในฝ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 นรถมันก็ยั่งแล่นอยู่จ้เจ้าจิ้วเจ้าอยู่ลเลยพี่น้องเลย แลนตลอดเศ้าซีชั่วโมงพี่ออกมือเนี่ยอันนี้บอต้นบอกใบาบาลังฟังเนีเป็น,นยังวะอันนี้ไฟแบบวา่าแจ้งเตือนพีคุณพีเอุน,นี่นี่นี่น,นีอันนี้คือแบบวา่าพีเอ็มสองจุแบบนี้นะบาลังกับโปเป็นมันเขียนในนี่วา่าพีเอมสองนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณหาทุ่มเด้อพี่น้องเด้อบาลลังกัสสิได้ย่างไปเซเว่นนะทุกคนนะเซเว่นนั่นก็มีอยู่ไเซเว่นนั่นหน้าปากซอยบนเบาลลังอยู่แต่บอลลังกัสย่างไปพูดไปไกลๆอือไปเก็บบรรยากาศช่วงกลางคืนพอมพี่น้องเก็บบรรยากาศยามแบบว่าช่วงเลกเลิกันงสีนะพี่น้องนะชีวิตลังเลงานัะสิทุกคน ็นบอพี่นอ้องความอลังการงานสาร้างความแบบว่าสวยงามอยู่ในประเทศไทยทุกคนแล้วก็ความสว่สวางสว่างสว่างสวัยนะในประเทศไทยน,ะนี่ครับพี่น้องบอลังกิดยาง,งมาพเพื่อสีหอดเซเ่นถึงเติมเพได้พี่น้องบอลังไปคดนนนเดินแต่ทุกคนแล้วก็บแบบว่ายักเก็บบรรยากาศช่วงเดึกเดจังสีนะพี่น้องนะไปฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณหาทุ่มแล้วพี่น้องบอลลังก็ตื่นไปเห็ุงานตีหาเคทุกคนก็คือแบบวะ่าตื่นไวอีวนะพี่น้องวันนี้ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศย่ำดีพี่น้องเลยฝนตกแน่มันนี้ก็ย่ำช่วงแบบวะ่าล้างเลิกงานของบอลลังนะพี่น้องช่วงประมาณหาโมงสี่หาโมงนี่คือแบบวะ่าฝนหำลงมาเลยแบบแห้งๆเลยมาหนี้ก็พากันแบกน้ำแข็งเอาลงน้ำแข็งกับเขาเบายอดเบาอิ้วเบายี เบายูแลงลาชาแนลและก็บเบายี่ทุกคน<า><อ>ว้าวตดเห็นบ่พี่น้องความสว่างสวัยและก็รถแล่นอยู่ในประเทศไทยแล่นตลอดนะพี่น้องนะแล่นตลอดสักสีชั่วโมงรถนะหรือว่าแท็กซี่จังสีน่นี่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยสี่คนกนับมีได้ทุกคนประเทศไทยอีพฟยอเนี่ยเอ้เเบิ่งซอยบอ่อหลังเลย ทุกคนลานค่ะพนกับบางลานพนก็เปิดตลอดเช้าสีชมงเปิดเช้ญว่าเปลี่ยนก้ากัน <Okay. S 1> อันนี้ก็เป็นซ้อยหาสิบทุกคนซ้อยสามคีห้าสิบหลายลานพนกับปิดบางลานพนกันนั่นนะแต่ว่านี้ว่า ตอนส่งการนี่คือแบบว่าล้านค่ะตัวบอลังไปส่งน้ำแข็งนะั่นปิดลายล้านอยู่ได้พี่น้องได้ปิดลายล้านอยู่แล้วก็ล้านค่าส่วนหน่อยก็คือแบบว่าปิดเบิดส่งกับประมาณล่านสองล้านนี่แหละส่วนที่เหลือก็กคือแบบว่าขายน้ำแข็งน้ำแข็งแท่งน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆนะทุกคนนะน้ำแข็งแท่งน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆน้ำแข็งที่ว่าแบกลงไปให้ลูกค,ค้าอย่างสีเพลินโฮดใส,ส่แบบว่าใส่ทั้งใหญ่ๆโฮด หลินสงการกันนะพี่น้องกันนะคือแบบว่าน้ำแข็งทิศตัวนั้นคือสิแบบว่าขายดีทุกคนนี่พี่น้องบอลลัง,ยงอยากให้เห็นความเป็นระเบียบประเทศไทยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะทุกคนนะปโา้โหพี่น้องเดี๋ยวบอลลังสี่ย่างขับไปเบิึงนี้น่บอลังเห็นไหมแบบว่าแปลงหงส์แปลงตาร้ายก็คือแบบว่าทั้งเขาหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านประชาชื่นเดี๋ยวบอลลังมาส่งน้ำแข็งแต่ละมือนะทุกคนนะป้า ความสุดยอดเห็นบหมนี่ทุกคนคอามพลังการงานสาั่งบางเด้อบางเด้อทางเขาหมู่บ้านบ้านเพิ่นนี่เพิ่นก็เห็นแล้วนี่ทุกคนเปลือไฟชังสีอีกป้อทุกคนเอ้ยเบิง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 ทางเขาหมู่บ้านนี่เพิ่นปูหินอน่อนบะไรพี่น้องเพิ่นปูหินอน่อนบะไรทุกคนนี่เห็นบหมนี่ เพิ่นเปิดไฟพิ่นใ้พี่น้องเด้นี่อันนี้ก็เป็นแบบซึ่งหมู่บ้านว่านี่หาปลาปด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 ดเพิ่นปูหินอ่อนมาได้ทางของหมู่บ้านจะเบิ่งเนี่ยนี่พี่น้องเบิ่งใน่เบิ่งซอยบาลังเนี่ยเบิ่งซอยบาลังเนี่ยผุ่นทางในเข้าไปผุ่นไฟเริ่องหวไปเลยนี่สว่างสวัยือแบบสุดยอดนะของประเทศไทยนะทุกคนนะป้าเซเว่นอันนี้ก็เซเป็นเซเว่นข้างๆางเซเว่นเซเว่น วความสุดยอดของประเทศไทยนะพี่น้องนะโอ้โหอเมซิกมหาและก็เป็นสิ่งที่บาลังโบเคยเห็นจ้ากี้เป็นสิ่งที่บาลังยังโบเคยเห็น,ก,น,หนกับแบบว่าเปิดหูเปิดตานะพี่น้องนะเออ บอลังบ่คอยได้มากกลางคืนจักเถื่อได้มากชวนมากก็ ok athlete, คือแบบว่ามาแต่กลางเว้นสินะพี่น้องนะบอลคอยได้มากกลางคืนกลางคืนก็คือแบบว่ามือนี่แหละบอลลังมากนอือทรงดึกๆนะคือมือนี้มือแรกนี่แหละมานะอันนี้เป็นบวล่าถ0าทุ่มเละพี่น้องสีเที่ยงคืนแหละทุกคนบอลลังยังมากเก็บบรรยากาศถ่ายคลิปงซี่นะมือนี้บาลลังก็มาผู้เดียวได้ทุกคนได้มาผู้เดียวนี่บ่ลมีน้องทั้งขยะอันนี้เป็นเซเว่นนี่ทุกคนมานี่ก็เซเว่นนี่แหละเซเวีเว อำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยเผ่อนใสบริการอยู่ในประเทศไทยนะพี่น้องนะปั๊ดทุกคนแจวนี้ก็ือเป็นตลาดตกบกำลังมาส่งน้ำแข็งนะทุกคนนี่อันนี้เป็นบรรยากาศยังกลางคืนหนึ่สิคนกระปิ้ทุกคนมีเซเว่นมีโลตัสทางใน,นพุกคเข้าไปพุกคนแล้วมาเนี่ขยะนี่นนม,มือเศร้านี่หายหมดเลยนี่พี่น้องเลยย้อนว่าประชาชนคนไทยเพิ่นสิมีรถเก็บขยะมาพี่นอ้องเออ คนจีเก็บตั้งแต่ตีสี่ตีสามคุณทั้งขยะหรือว่าเก็บขยะนะเออมีรถเก็บขยะเรียบร้อยรถของเทศบาลเพิ่นนมาเก็บไววนะสินะทุกคนนะหนี่งลานมูลานยังมีรดครบทุกอย่างโอ้ออันนี้แหละมือแรกเลยแหละ เจอวอะไรเห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนอย่างสิทุกคนออด้านกว๋วยเตี๋ยวนี่ก็มีได้พี่น้องด้านกว๋วยเตี๋ยวเปิดตลอด14ชัช่วโมงก็มีได้ทุกคนเลยเป็นเพราะนว้าเรียว่าคักลายทุกคนคัากลายคัากลายโอ้เน,นี่ย ย่างมาไก่เต <ada> <rain> <ular> ouais <section> ๋อบริได้พี่น้องได้บารังย่างมาไก่เติบทุกคนอ๋อตพี่น้องเอ้ยบาลังกัสิได้ย่างก๊าบแล้วได้พี่น้องมาหนิบาลังสิได้ย่างก๊าบแล้วได้วันนี้มาเก็บบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้องคื่อเดี๋ยวบาลังกัสิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องฝากไปกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้บาลังเนี่ยพี่น้องเอ้ยฝากเป็น าฝากไปกดกระดิง่งหรือว่ากดาซุปเปอร์แท้งให้บาลังเดือพี่น้องเด้อกดกระดิง่งฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่มเล่าคนนี้เนี่ยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอก่วาวคำว่าสวัสดีครับผมพี่น้องฟังไทยเอ้ยสวัสดีครับ